สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับ ICEBERG Podcast นะครับ วันนี้พบกับผมก้าวเอาเป็นพิธีกรในวันนี้ วันนี้ถ้าเราพูดในเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือว่าอาการตึงตัว เรายังไงก็หนีไม่พ้นในคำว่าโยคะอยู่แล้ว
อืม
แล้ววันนี้ครับเราได้มีโอกาสจากแขกรับเชิญที่ค่อนข้างจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนิดนึงในเรื่องของโยคะของที่นี่ Iceberg ของเรานั้นเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากพี่ก้องของเราครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับ
เดี๋ยวเราให้พี่ก้องเราแนะนำตัวนิดนึงว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเนาะจบอะไรมาหรือว่าเขามีเชี่ยวชาญด้านอะไรบ้าง
จริงๆผู้ชมทางบ้านอาจจะคุ้นหน้าค่าตาผมแล้วเพราะว่า ปกติผมต้องอยู่ตรงนู้นแต่วันนี้โดนถามมาบ้างนะครับก็ ผมชื่อก้องนะครับแล้วก็จบมาจากมหาวิทยาลัยม.บูรพานะครับคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาสาขาการจัดการและการสอนกีฬานะครับก็จะมีทั้ง manage ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของ coaching ด้วย ใช่
อืม
หรือถ้าเป็น เรื่องของโยคะเนี่ยพี่ก็จบหัตถวิญญาศาสตร์ teacher 200 ชั่วโมง กับครูจิมมี่แล้วก็ได้รับการรับรองจากโยคะอ l ล i แอนซ์ซึ่งเป็นโยคะสากล
อืม แล้วพี่ก้องเนี่ยรู้จักหรือจับพลัดจับผลูมาเจอกับโยคะได้ยังไงทำไมถึงมาฝึกโยคะ
ถ้าเท้าความแล้วเนี่ยจะยาวหน่อยนึงจริงๆแล้วง่ายๆเลย พี่คิดว่าผู้ฝึกโยคะที่ฟังอยู่ทางบ้านก็อาจจะมีคนเดียวที่เป็นแบบพี่ก็คือเริ่มจากการบาดเจ็บ
อืม อืมเริ่มจากบาดเจ็บ
ใช่พี่มองว่าการที่เราบาดเจ็บเนี่ยเราต้องการจะยืดตัวใช่ไหมแล้วเราก็ เรามองถึงการเรื่องของการฝึกโยคะเป็นหลักก่อน ลองดู
อ๋อ
แต่อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าพี่ฝึกโยคะไปด้วยเนี่ย มันเป็นกิจกรรมที่ ถ้าเราเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปฝึกพ่อแม่ฝึกครอบครัวเราได้อะไรเงี้ยในภายภาคหน้าที่เรามีโอกาสพี่ก็เลยฝึกโยคะ
อืม อืม แล้วคำว่าโยคะเนี่ยครับ ช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งได้ไหมบางคนยังไม่เข้าใจว่าโยคะมันคืออะไรกันแน่มองแค่แบบการยืดเหยียดเฉย
ถ้าเราจะมองพูดถึงการยืดเหยียดก็ไม่ผิดเพราะว่าโยคะจะเอาเรื่องของ stretching หรือการยืดเหยียดเป็นเมนในการฝึก
ๆอืม
แต่จริงๆแล้วโยคะมาจากอินเดียต้นกำเนิดมาจากอินเดียก็รู้ไว้ว่าคนที่เขาฝึกโยคะที่อินเดียเมื่อก่อนเขาฝึกไปเพื่ออะไร
ไม่รู้เลย
คือเขาฝึกไปเพื่อแสวงหาสัจธรรมของชีวิตลึกว่า
อืมค่อนข้างจะลึกนะเนี่ย
คือสายลึกอะสาย
อืม
แต่ทีนี้เขาก็เลยพอมาในยุคนี้นะเขาก็จะเอาโยคะเป็น exercise แล้วก็เขาฝึกโยคะไปเพื่อนั่งสมาธิได้นานขึ้นอะไรหรือถ้าคนไปดูจะรู้จัก lotus pose ที่เอาขาพาดเข้ามาสองข้างพาดกัน
อ่า
แล้วก็นั่งคือ
อืม
ฝึกอาสนะต่างๆหรือท่าต่างๆเพื่อมาทำท่าเนี่ยท่าเดียว
มันจะเหมือนเขาคิดแบบฝึกนี้ขึ้นมาเพื่อ ไปรองรับกับสิ่งที่เขาฝึกอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
ในการนั่ง lotus pose ใช่ไหมครับ
ใช่ คือเขาต้องการทำสมาธิแต่ก้าวเคยทุกวันเนี้ยก้าวลองนั่งนานๆในท่าเดิมๆนานๆนะเมื่อยปะ
โอ้โหตะคริวเลยแทบขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่คือเขาก็เลยหยิบ part ส่วนหนึ่งในการฝึกอะเอามาเป็นเอ็กซ์ไซส์ในปัจจุบันอะไร
<laughs> อืม อ๋อแล้วก็แปลงมาเหมือนมันค่อยๆขยับขยายกลายมาเป็นเอ็กซ์ไซส์มากขึ้น
ใช่
แล้วจากที่เราเคยได้ยินกันเนาะว่าโยคะเนี่ยมันยืดอย่างเดียว
อืมก็จริงๆแล้วโยคะเนี่ยถ้าเรามองจากมุมมองคนที่ไม่รู้จักโยคะก็จะต้องมองเป็นเรื่องของการยืดหยุ่น
อืม
แต่จริงๆแล้วโยคะเนี่ยอันมีทั้งความยืดหยุ่นเพิ่มความแข็งแรงฟื้นฟูร่างกายแล้วก็เรื่องของจิตใจ
อืม
อ่ะแต่แน่นอนว่าที่คนเรามองไปเรื่องของการยืดหยุ่นเนี่ยเพราะว่าโยคะจะใช้ในเรื่องของ stretching เข้ามาเป็น exercise ก็คือแต่ละท่าจะมีความยืดหยุ่นอยู่ในตัวแล้วก็ความแข็งแรงไปในตัว
อืม อืม
ซึ่งโยคะเนี่ยมันมีประโยชน์แบบกว่านั้นมากเลย
อืมจากที่พี่ก้องพูดมาเนาะว่าโยคะเนี่ยประโยชน์มันค่อนข้างจะหลากหลายเลย
อืม
แล้วที่ผมเคยได้ยินมาเนาะ ไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือว่าเมื่อกี้เลยท
อืม
ี่ว่าโยคะเนี่ยเขาช่วยในการรักษาฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ
อืม
นี่คือจริงไหมหรือมันช่วยกันไงครับ
ถามว่าโยคะช่วยในการรักษาไหมแน่นอนว่าทุกวันเนี้ยแพทย์แผนปัจจุบันน่ะเขาค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วถูกไหม
อืม
เราไม่สามารถเอาโยคะ ไปแทนตัวของแพทย์แผนปัจจุบัน
อืมอืม
แต่โยคะเนี่ยพี่มองว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยส่งเสริม
อืม
ในการฟื้นตัว หรือ support ในแพทย์แผนปัจจุบันได้
อืม
ใช่ เพราะว่าเวลาที่เราฝึกโยคะเนี่ยหนึ่งก็คือว่ากล้ามเนื้อเรายืดหยุ่นดี ความแข็งแรงเราก็มี เมื่อเรามีสองตัวเนี้ยการฟื้นตัวก็จะดี
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเราไปพบแพทย์แผนปัจจุบันเนาะแล้วก็เรามาฝึกโยคะเพิ่มเติมด้วยเนี่ยก็จะมีการส่งเสริมกันไปมากกว่าไม่สามารถเอาโยคะไปแทนได้อะไร
อ๋อก็ยกตัวอย่างเช่นแบบเป็นอาการออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมครับง่ายๆเนาะที่โยคะก็เข้ามาช่วยได้ใช่ไหมครับ
อืม ถ้าเป็นเรื่องของการตึงตัวอย่างเช่นออฟฟิศซินโดรมที่เราพูดถึงกันเนาะออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเราต้องดูพื้นเพก่อนว่าลักษณะของการที่เราเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเรานั่งนาน
อืม อืม
นั่งนานแปลว่าในระหว่างวันเนี่ยเราจะเคลื่อนตัวน้อย
อืม
แปลว่าถ้าคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยต้องหากิจกรรมทำให้เราเคลื่อนตัวเยอะขึ้นมาหน่อย ไม่ว่าจะเป็นเอ็กซ์ไซส์อะไรอื่นๆก็ได้แต่ผมแนะนำว่าโยคะเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เพราะว่าอะไร
อืม
หนึ่งคือโยคะเป็นสิ่งที่ปลอดภัย low impact แล้วก็ฝึกได้ทุกที่เพียงแค่
ใช่
มี mat
มีแมท
มีเบาะ
อ่า
ฝึกได้แล้วก็พอเรา มองในเรื่องของย้อนกลับมาก็คือกลุ่มออฟฟิศซินโดรมหรือคนที่มีการนั่งนานยืนนานทำให้มีการตึงตัวของกล้ามเนื้อโยคะช่วยในเรื่องของการทำให้เขาเคลื่อนไหวมากขึ้นพอเราเคลื่อนไหวมากขึ้นในท่าฝึกของโยคะก็จะทำให้มีทั้งความยืดหยุ่นและความแข็งแรงเพื่อที่ support งานที่เขาต้องทำ
อืม
อย่างเช่นการนั่งนานหรือยืนนานพวกนี้ก็จะทำให้ได้ดีมากขึ้น
จากที่พี่ก้องพูดมาเนอะประโยชน์มันค่อนข้างจะเยอะมากเลย แล้วใครบ้างอะที่ฝึกโยคะได้หรือจะเริ่มอะจะเริ่มยังไงอะ
ถ้าคนผู้ชมทางบ้านที่ฟังแล้วอยากจะเริ่มฝึกโยคะนะพี่แนะนำว่าให้เริ่มจากการที่ฝึกหัตถโยคะ
อืม
หัตถโยคะคือโยคะแม่แบบเนาะแล้วก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็ก
อืม
วัยกลางคนหรือเป็นผู้สูงอายุอะไรเงี้ยก็ฝึกได้ นะเพราะว่าเป็นโยคะท่าง่ายๆ
อืม
ก็ประสานลมหายใจเราได้ทั้งกล้ามเนื้อและฝึกจิตใจไปด้วย
อ๋อมันจะได้ให้เราฝึกได้หลายๆรูปแบบเนาะแล้วก็ทุกคนหรือทุกเพศทุกวัยเลยฝึกได้หมดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่
อืมแล้วอย่างสมมุติว่าวันนี้ ตัวผม ไม่เคยฝึกโยคะเลยอยากจะเริ่มฝึกโยคะ
อืม อืม
ผมต้องไปฝึกหัตถะก่อนถูกไหมครับ
ใช่ แต่ถ้าคนที่มีอาการเป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ย
แล้ว
หรือมีอาการตึงตัวมากๆปวดหลังอะไรเงี้ยพี่อาจจะให้ลองไปดูเรื่องของโยคะ part ของ therapy อย่างเช่นโยคะออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยหรือต้องการยืดนานๆก็ไปเรื่องของยินโยคะก็ได้
อืม อืมเพราะว่าค่อนข้างจะหลากหลายเนาะโยคะในทุกวันนี้มันมีค่อนข้างหลายรูปแบบมากใช่ไหมครับ
ใช่ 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 อยู่ที่เป้าหมายแต่ละคน
อยู่ที่เราเลือกด้วยว่าเราเข้านี้เพื่อได้อะไรกลับไป
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเพราะว่า ประโยชน์มันค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหม <laughs> อ่ะแล้วอย่างที่เรารู้กันว่าประโยชน์มันเยอะมากเลยทีนี้ถ้าผมเลือกโยคะที่ค่อนข้างจะ เป็นโยคะที่ใช้พลังเยอะ
อืม
ผมเวลาผมฝึกเนี่ยผมจับนาฬิกาเนี่ยอย่างเงี้ยครับสมาร์ทวอทอย่างเงี้ย
อืม
ได้แคลอรี่เกือบ300หรือเกือบ350
อืม
ผมเอาไป add ในเรื่องของเป็นหนึ่งในการ cardio หรือว่าการลดน้ำหนักในตารางได้ไหม
ถ้าเราจะมองว่าเอาโยคะ add ไปเพื่อเป้าหมายลดน้ำหนักได้ไหมพี่มองว่าได้เพราะว่าหลักการในการลดน้ำหนักเนี่ยมันคือ
อืม
calorie deficit
อ่าใช่
calorie deficit ก็คือกินให้น้อยกว่าใช้
อืม
ว่าเวลาเราทำเอ็กซ์ไซส์หรือกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยที่มันมีใช้การพลังงานค่อนข้างที่จะเยอะ burn พลังงานได้
อืม
แล้วเราก็คำนวณการกินให้น้อยกว่าใช้แปลว่าเราก็ลดน้ำหนักได้เหมือนกัน
อืมโอเค
แต่ ข้อดีของการที่เรา add โยคะเข้าไปด้วยเนี่ยมันคือการที่ recovery ร่างกายได้ดีขึ้น อย่างเช่นเรา
อ่า
weight สัก3วันต่อสัปดาห์ใช่ไหมอาจจะมีสัก 1-2 วันฝึกโยคะอย่างเงี้ย ก็คือเรา
อืม
weight แล้วเราก็มายืดแล้วก็มา weight แล้วก็มายืดมันก็คือ
อืม
ฝึกกล้ามเนื้อฝึกการฟื้นฟูยืดกล้ามเนื้อ อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ร่างกายเรามีสมดุลหรือ balance มากขึ้น
อืมเพราะบางคนอาจจะลืมยืดไป
ใช่
ใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็หยิบยกโยคะเนี่ยเอามา
ใช่
add ในตารางได้
ใช่
อ่า งั้นวันเนี้ยที่เราได้ไปเนาะค่อนข้างจะหลากหลายประโยชน์เลยในโยคะ
อืม
แต่ว่า ถ้าเกิดว่ายังมีข้อสงสัยอะไร เดี๋ยวเราทักกันเข้ามานะครับ
อืม
ถามใน Line Iceberg ของเรา หรือจะเป็นแฟนเพจ
อืม
Facebook นะครับ inbox เข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจะมีแอดมินคอยตอบ
อืม
นะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมก้าวและพี่ก้องน้อยครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ